สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์เทอมที่ 2 ในระดับชั้นอนุบาล 2 ของโรงเรียนตังเอ็งจังหวัดจันทบุรีค่ะ และในวันพุธที่ 22 นี้นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาจีนจงเหวินเคอกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับเราซื้อกันเลย同学们你好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับเหล่าซือจินอีกเช่นเคย และสำหรับบทเรียนในสัปดาห์ที่ 8 นะคะ เราซื้อก็จะใช้หนังสือสนุกคัดเก่งศัพท์จีนเล่ม 2 เล่มนี้นะคะ เล่มเดิมเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปกันก่อนนะคะ เด็กๆออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะเหริน คน ผี ผิว เปลือก หนัง เป้ย หลัง โถ หัว ฝ้า ผม เหมา ขน และสองคำสุดท้ายนะคะ ที่เราซื้อได้สอนเด็กๆไปสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือคำว่า มู่ ตา เออ หู และวันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการเขียนคำว่า มู่ และคำว่า เออที่ถูกต้องตามลำดับขีดในภาษาจีนกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกนั่นก็คือคำว่า มู่ ที่แปลว่า ตานะคะ เราไปเริ่มกันที่เส้นแรกกันเลยค่ะ ชู่เหิงเจ๋อเหิงเหิงเหิง อีกรอบหนึ่งนะคะ ชู่เหิงเจ๋อเหิงเหิงเหิง คำที่สองนะคะ นั่นก็คือคำว่า เออที่แปลว่า หู เราไปเริ่มกันที่เส้นแรกกันเลยค่ะ เหิง ชู่ ชู่ เหิง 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 อีกหนึ่งรอบนะคะ เหิง ชู่ ชู่ เหิง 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 อันนี้ก็คือวิธีการเขียนคำว่า มู่ และคำว่า เออนะคะสำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ เราซื้อให้เด็กๆทำในหนังสือสนุกคัดเก่งศัพท์จีนเล่มที่ 2 นะคะ ในหน้าที่ 17 และ 19 นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการบ้านของเราเรามาอ่านทบทวนคำศัพท์ที่เราเคยระบายสีไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาในหน้าที่ 16 และ 18 กันก่อนนะคะ เด็กๆออกเสียงตามเราซื้อ มู่ มู่ ตา ในหน้าที่ 18 คำที่ 2 นะคะ เออ เออ หู โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูการบ้านของเราในหน้าที่ 17 และ 19 กันเลยในหน้าที่ 17 นะคะ เราจะมาทบทวนการเขียนคำว่า มู่อีกหนึ่งรอบนะคะ เส้นที่ 1 ชู่ เหิงเจ๋อ เหิง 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 บรรทัดถัดมานะคะ ให้เด็กๆ เขียนพินอินที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษลงไปให้ครบทุกช่องนะคะ และ 2 ช่องถัดมาให้เด็กๆ ฝึกเขียนตามรอยปะนะคะ และ 2 ช่องสุดท้ายก็ให้เด็กๆ ฝึกเขียนคำว่ามู่ด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ข้างล่าง คำที่ 1 มู่ลู่ มู่ลู่แปลว่าแคตตาล็อกนะคะ คำที่ 2 มู่ตี้ มู่ตี้ แปลว่า จุดประสงค์หรือจุดหมายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในหน้าที่ 19 นะคะ คือคำว่าเออนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ เส้นที่ 1 เหิง ชู่ ชู่ เหิง เหิง และเหิงนะคะนี่ก็คือวิธีการเขียนคำว่าเออและบรรทัดถัดมาให้เด็กๆทำเหมือนกันกับคำว่ามู่เลยก็คือให้เด็กๆเขียนพินอิน แล้วเขียนตามรอยปะและฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ข้างล่างกัน คำที่ 1 เออจี เออจี แปลว่า หูฟัง คำที่ 2 เออหวน เออหวน แปลว่า ต่างหูนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้านพร้อมทั้งเขียนชื่อชั้นและเลขที่ลงในรูปให้เรียบร้อยนะคะ เราจะส่งกันตั้งแต่หน้าที่ 16 จนถึงหน้าที่ 19 เลยนะคะ ส่งในอัลบั้มวิชาภาษาจีนนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซือก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ใจเจียน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ